เออ ตะโกนาทิ้งกิ่งประกับยอดแทงถ้วยทอดอินพรหมนม สวรรค์ บางพลีดอกออกช่อขึ้นชูชัน แสงพระจันทร์จับแจมกระจ่าง ตา ที่สุนกุหลาบมะลิซ้อน ซ่อนชู ชูกลิ่นทวิน ลำดวนกวนใจให้ใครคลา สายหยุดหยุดช้าแล้วยืน ชม ถัดถึงกระทางอ่างน้ำปลาทองว่ายคลำเคล้าคลึงสม ผลน้ำดำลอยถอยจม น่าชมชักคู่อยู่เคียง กัน บางแหวกจอกออกช่องภูเขาเคียงวัดเวียงแวงห่างระเหิดหันบางกินใครละอีกคราวพันละวัน ถัดนั้นแอกไทย